ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก นี่ นี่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 
ก่อนดูรถพาดูของเสียตังค์ก่อน
คราวที่แล้วนี่ครับ
เนี่ยแบบที่บอกว่ากิมมิคของเขาเนี่ย
มันมีเนี่ย จิมมี่เนี่ยนะ
เขาจะมีพวงกุญแจทุกรุ่นขาย ซึ่งราคาไม่แรงเลย
ใช่เนี่ย ไม่แรงอันเนี้ย
ไม่แพงเลย
เดี๋ยวเราซื้อไปฝากแฟนๆซะหน่อย
นอกจากพวกพวงกุญแจพวกเนี้ยเขาก็จะมีเนี่ยมีนาฬิกา
นาฬิกา
ใช่
คราวที่แล้วเป็น G-Shock
อันนี้พี่เต้ยต้องมีนะฮะ
เหยื่อตกปลา FRONX เฮ้ย
เหยื่อตกปลา
FRONX นะท่านผู้ชมเนี่ยปีหน้าเข้าบ้านเรา แต่ไม่ได้เหยื่อตกปลานะ
อืม
รุ่นรถ
เอาเหรอ
FRONX
อ๋อ
FRONX แต่เนี่ยไปไป X กับ Megabass Megabass ก็คือแบรนด์เหยื่อตกปลาที่
อ่าฮะ
ของญี่ปุ่นนะครับที่เยอะมาก
อันนี้ต้องพี่เต้ยเลยตีรู้จัก
ผมก็มีเยอะมากนะครับ แต่ FRONX อะไรครับเนี่ย
ซึ่งนอกจากพวกจุกจิกพวกเนี้ยเนี่ยดูฝั่งนู้น ความว้าวของ Suzuki แบรนด์รถเล็กๆของเขาเนี่ยเขาจะมีพวกแบบ product และผลิตภัณฑ์มาขายเยอะมาก
เฮ้ย ปีที่แล้วไม่มี
นี่จิมมี่อ่า
เออ ดูเป็นแบบต่อตอนนี้เดี๋ยวต้องเอาต้องเอาต้องซื้อ
ต่อนะพี่เต้ยนั่งว่างๆต่อ มานั่งต่อนะ อันนี้ตู้จดหมายไหมพี่ใช่ปะหรือไม่ใช่วะ
เออ ไม่น่าจะรอดนะเอ้ยแต่ใช่ว่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วเป็นครอบอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่วะ ครอบอะไรสักอย่าง
เออว่ะอันนี้เป็นครอบอะไรไม่รู้
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแก้วหรือเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นอะไรเนี่ยโอ้เขามีเยอะมาก
นี่ นี่นี่กระเป๋านี่
เนี่ยเนี่ยกระเป๋าเสื้อ
ผ้าเพอเขามีเยอะนะครับ เสื้อ นี่
นี่แก้วเขายังทำจริงจังเลยเนี่ยจิมนี่อยู่เลย
จิมนี่ นี่ ไม่รอดนะครับ พวกนี้คือ
เนี่ย
ผมบอกไว้เลยเนี่ยพวกนี้ผมเก็บหมด อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ใครที่อยู่จิมมี่คลับน่าจะ หากันอยู่นะครับ
เสียดายอยากให้ประเทศไทยมี Suzuki แบบพวกนี้ขายบ้างเนาะแต่ก็ยากอยู่แหละเข้าใจอยู่
ใช่ใช่พี่วันลบก็เอาเข้าไปเป็นบางบางชิ้นบางส่วนเท่านั้น
บางชิ้น
นะครับนี่ดู
แต่ถ้าได้มาเห็นของแท้ที่นี่แบบจะว้าวมากเลยนะ
อันเนี้ยโดนหมด
น้องน่ารักเนาะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย น้องน่ารักมากน้องน่ารักมากจิมนี่นี่จิมนี่
น้องน่ารักเนาะ
แต่เนี้ยมันเป็นแก้วชานะครับอันนี้อันตรายหน่อย
ใช่หรือ หรือจะแก้วกาแฟ ซึ่งก็ตรงรุ่นเลยฮะคาปูชิโน่ฮะ
แบบ
เอาไว้กินคาปูชิโน่
อ้าว
สายแคมป์
สายแคมป์โอ้โหแต่ราคาไม่น้อย
ไม่แคมป์เลย
ราคานี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนี่คาตานะอันนี้ก็คือกระจังหน้า
อ่า
ของเขาคาตานะนี่นี่ของตัว Suzuki
นี่น่าจะเป็นแก้วชาเนาะ
แก้วชาครับตัวพวกนี้โดนหมดอะฮะไม่รอดนะอันนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ
เข็มกัด
เข็มกลัดเลย
ใช่
เรียวเฮ้ยนี่เป็นแบบติดตู้เย็น เป็นแบบ magnet นี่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 ติดตู้เย็น
อ๋อ นี่ อันนี้จิมนี่
เออนี่เดี๋ยวต้องโดนหมดพันสี่ร้อยเยน
เออ นี่
อะไรครับเอ้ยนี่ไม่ติดตู้เย็นวะทำไมไม่หนืดวะ อันนี้ติด อันนี้จิมนี่ อันนี้ติด
ใช่อันนี้เข็มกลัด
เออ นี่เราต้องเอาแบบนี้ นะครับยับเยินอีกแล้วนะครับแล้วก็มีนี่
อันนี้แม่เหล็ก ไปเราไปดูรถ
แล้วก็มีนี่
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า อันเนี้ยคือผมชอบนี่อ่าไม่รอด
จิมนี่ หนาด้วยนะเนี่ย
หนาหนาอันนี้หนา นะครับ
แบบใช้คืนนี้ได้เลย ถ้าเราจะไปสู้ความหนาวนะ
อีกแล้วเหรอ เราจะ
อ่ะพี่เต้ย ไหนพี่เต้ยสายตกปลาแล้วไปดูคันนั้นหน่อย
นะครับ เฮ้ย มีขยักด้วยว่ะ อะไรครับเนี่ย นี่มึงยังไม่ดูรถที่เขาขายเลยนะ
อ๋อเหรอ
ไอ้ตี
ขอข้ามก่อน
มึงพาไปดูรถข้ามเลยหมดเลยนะเนี่ย
มันมันเด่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 น
มันเด่นมันเด่น
ขอข้ามแป๊บนึง
นี่นี่นี่รถดู สมาย นี่ดูสมายนะครับ European Antique เออเป็นดีไซน์เนาะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ใช่ทำมาตกแต่งให้ดูว่ารถรุ่นเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้น่ารักมากเลย มุ้งมิ้งมากเหมาะกับสาวๆ
มุงมิงมุงมิงนี่แล้วดูนี่
เดี๋ยวนี้สายพี่เต้ย
โอ้โห นี่เอา FRONX มาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ รูปร่างหน้าตาเนี้ย FRONX นะครับ ขายบ้านเรานะ อันเนี้ยนะครับ หน้าตาเนี้ย
ปีปีปีหน้าเนี่ยใช่ปีนี้เลยใช่ไหมสองห้านี่เลย
ไซส์นี้ปีนี้อ่าปีนี้ครับปีนี้ใช่ครับ ก็อยู่ที่ประมาณไตรมาสสามนะครับ
อืม
ตัว FRONX
เฮ้ยน่า Suzuki อาจจะฟื้นกลับได้เพราะรถรุ่นนี้เนี่ยมันน่ารักมากเลยนะ
เครื่องเครื่องไฮบริดแต่เป็น mild hybrid นะครับ
ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวดูซิมันมีมันมาโชว์ในนี้ไหม FRONX หนีเปล่า
สวยนะ
อ้าวท่านผู้ชม
ใช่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 
นี่มันคือ FRONX นะ
อุ้ยน่ารักมากเลย
นี่คือ Suzuki FRONX นะครับ บ้านเราเข้ามาแน่นอนนะ ในกลางปีหน้านะครับ ตัวนี้นะ ดูกระจังนะครับ กระจังหน้ามาแบบนี้ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็น เอ เอส ยู วี มันเป็นไซส์ เอ เอส ยู วี นะครับ มาดูเครื่องยนต์ที่ญี่ปุ่นเขาใช้อะไร เครื่องยนต์ญี่ปุ่นเนี่ย นี่เครื่อง
เค สิบห้าซี
หนึ่งจุดหก นะครับ นี่ วี วี ที เกียร์นะครับ
เครื่องพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย นะ
หนึ่งร้อยแรงม้าหนึ่งร้อยหนึ่งแรง
ร้อยหนึ่งแรงม้า แต่ตัวนี้ก็เป็น Mild Hybrid แน่นอน บ้านเราก็ต้องมาเป็นแบบนี้นะครับ ขายอยู่ที่สองล้านห้าแสนเยน เท่าไหร่วะพี่ตี้
สองล้านห้าแสนเยนก็ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทเจ็ดแปดแสนบาท
เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยเห็นไหมเป็น Mild Hybrid เนี่ย
ใช่ มีมอเตอร์สองจุดสามกิโลวัตต์
ดู มีมอเตอร์นิดหนึ่งนะครับ
ที่ว่า sizing มันกำลังดีนะพี่เต้ย
แรง แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะ ตัวเนี้ยความเป็น Suzuki เนี่ยจะไม่ได้ทำไฮบริดตัวเต็ม แต่ทำตัว Mild Hybrid เอาแบตเตอรี่เล็กๆเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการสตาร์ทนะครับ นิดเดียว แต่ดูไซส์ดูยางนะครับ เนี่ยยางกู๊ดเยียร์นิวไซส์ยาง หนึ่งเก้าห้าหกสิบอาร์สิบหก
หกสิบ สิบหก
คือเน้นหนามาแบบนี้เน้นนุ่มนวลเนาะแล้วนี่ดูลายล้อแม็กเห็นไหมลายล้อแม็กเนี่ยสเปคของยางสเปคของล้อแม็กเนี่ยมันไม่ได้เนี้ยบมากพี่ตี้
อืมอืม
ดูดิ จะเป็นแบบบ้านๆหน่อยเอาพูดตามนี้เพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถที่
อ่า อ่าอ่า พรีเมียมขนาดนั้น
เน้นเนี้ยบใช่ไม่ได้เน้นพรีเมียมเน้นใช้งาน
ฮะ
นะครับตัวบ้านเราเนี่ยจะเอาเข้ามาจากอินเดีย นะครับเอา
ผลิตอินเดีย
เอาชิ้นส่วนมาจากอินเดียแล้วมาผลิตที่อินโด แล้วส่งจากอินโดเข้ามาบ้านเรา
ทำไมหลายทอดจังวะพี่
อินเดียอินโดไทย
อินไทยโอเค
นะครับนี่คือสเปคการใช้งานของ การทำตลาดของ
Suzuki gen ใหม่ละอ่า
Suzuki ละนะครับ นี่
มีการกระแทก
นี่นะครับ ซุ้มล้อ มีนี่ ดูความเตี้ยความสูงเนี่ย นิดเดียว
ใช่
นะไม่ได้ใหญ่มากมาย นิดเดียวแล้วดู กระจกมองข้างนะครับ นี่จ้องเลยนะครับ กระจกมองข้างเล็กๆเออบ้านเราบ้านเราน่าจะมีนะ
มีกล้องสามหกศูนย์นะคันนี้เออ มีเปล่าไม่รู้
เพราะว่าถ้ายังกักอีกก็เหนื่อยแล้วล่ะ นะครับ เนี่ยมาดูภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายใน เดี๋ยวเรามาดูไซส์ของรถกัน
คันนี้มีเบรกมือไฟฟ้าแล้ว คันเกียร์ก็เป็นทรง Suzuki ตามที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยแหละ
นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุท่านผู้ชม
เนาะ
วัสดุเนี่ยพี่ตี้เห็นนะ คือเขาจะมาเป็น hard เป็น เอ บีเอส
อ่ะเฮ้ยแต่ตรงนี้
แล้วก็มา soft นิดนึง
ก็โอเค
นะ ตัวนี้มา soft
ส่วนที่สัมผัสจริงๆมี soft ก็โอเคนะพี่
อันเนี้ยสเปคญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าบ้านเราเนี่ย
จะได้แบบนี้ไหม
จะได้แบบนี้เปล่า แต่นี่คือสิ่งที่อยากให้เราได้เห็นว่ามันไม่ได้เนียบนะ มันเป็นรถที่ใช้งาน รถที่คุ้มค่า
คุ้มค่าใช้งานแอบมองล่างพี่เต้ย
ใช่ อ่า
พลาสติกซุ้มล้อเขาเป็นกำมะหยี่นะเก็บเสียงนะ
ด้านนี้ด้านนี้ อ่า
เออ
บ้านเราก็หวังจะเป็นแบบนี้นะ
ก็ควรจะได้อย่างเงี้ยเนาะใช่
ถ้ามาแบบนี้ นะครับ มาดูนี่ มาดูด้านไหนนี่ ไซส์เนี่ยพี่ตี้ อ่ะ ผมนั่งในพี่ตี้เข้ามานั่ง อ่ะ เราตัวใหญ่ ๆ อยู่ด้วยกัน
อึ๊บ
อ่ะ
เฮ้ยได้
เป็นไง เป็นไง เนี่ยดู
เออ
legroom นะ
อันนี้ข้างหน้าถอยไปเยอะอยู่แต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 ่คิดว่าได้แหละ
อ่านี่ headroom พี่ตี้สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังไม่ติดศีรษะนะ
พอดีพอดีอ่าเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
เออเนี่ยของผมเนี่ยของผมร้อยเจ็ดสิบได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม เอ เอส ยู วี พี่ตี้นะ
ครับ
เนี่ยช่องแอร์หลังไม่มีนะครับช่องแอร์หลังไม่มี
อ่าเข้าใจได้ ที่เท้าแขนไม่มีให้
มี ยู เอส บี เอ นะครับ เป็น ยู เอส บี เอ มาให้ สอง จุด
ฮะ
นะครับ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเลื่อนได้ แต่บ้านเราสเปคที่เลื่อนได้แบบตัวที่พักแขนไม่น่าเข้า
คิดว่าไม่ได้
ไม่ได้นะครับเพราะตัวเนี้ยญี่ปุ่นเขาใช้กันนะ
ใช่ฮะ ครับ
แต่ตัวนี้แต่มันมันเป็นกึกกึกด้วยเวยพี่ตี้
มันล็อกเป็นเลเวลได้
มันล็อกเป็นเลเวล เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ใช่
เนี่ยที่ใส่ของ
ใส่ของมีให้บ้านเราไม่รู้จะให้สองข้างหรือเปล่า
เออบ้านเราส่วนใหญ่ให้ข้างเดียวนะครับ
อ่า ใช่
เฮ้ยเบาะปรับได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเบาะปรับระดับได้
เอ๊ะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เบาะพับได้แต่ปรับระดับไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้โอ้
พับได้อย่างเดียว อ๋อเสียได้เสียได้
เสียใจนึกว่านึกนึกว่าปรับได้เนาะ
ปรับได้มี belt นะครับ belt ปรับได้แต่เนี่ยเห็นนะ
ใช่ เบลปรับสูงต่ำได้
พวกเนี้ยมันจะเป็นแค่กำมะหยี่แบบ
เป็นกระดาษอัด
ราคาปกตินะครับ
เป็นกระดาษอัดปกติ
แล้วก็ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี
เป็นหลอดไส้ธรรมดา
นะเป็นหลอดไส้นะ คือเนี่ยเราดูได้เลยเนี่ยสเปคนี้นี่ขนาดที่ญี่ปุ่นนะ
ให้แค่นี้ใช่ไหม
นี่ ยังมาเท่านี้นะครับ
ไทยไทยไม่ต้องหวังมากกว่านี้
เออในไทยเนี่ยไม่ต้องหวังว่าคุณจะเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี ไม่มี นะ และเนี่ยปรับสูงต่ำได้
ไม่แน่ใจว่าพอไปอยู่ไทยแล้วเบลจะปรับได้ไหม
มี ไม่แน่นะครับนี่มือจับนี่มือจับมาแบบนี้
ไม่แน่ต้องรอดู
นะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเบาะเองความนุ่มมัน
ได้นะ
ได้นะได้นะ
นี่เบาะนี้ได้นะคือเบาะนี้ได้
ฟองน้ำฟองน้ำมาได้เลย
คือแล้วผมชอบตรงมันรับรับตรงเนี้ย ตรงขาเนี่ยครับ
ใช่ นี่แล้วก็อีกอย่างนะอีกอย่างพี่เต้ยนี่เลยนี่แบตเตอรี่
คือ ครับ
Mild Hybrid อยู่นี่
อ่านี่นี่นี่แบตเตอรี่อยู่นี่
เดี๋ยวส่องไฟให้ดู
นี่แบตเตอรี่อยู่นี่แบตเตอรี่อยู่นี่
เนี่ยแบตเตอรี่อยู่นี่
นะครับ แบตเตอรี่อยู่นี่
จะอยู่ที่ใต้เบาะนะฮะแบตเตอรี่
อ่า นะ เดี๋ยวเราจะรีบไปดัก
ข้างหน้า
ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวคนเข้านะครับ และนี่นะ
ไปเลยไปเลย
มาดู อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ๋อนี่เป็นตลับเมตรวัดของเขานะครับ ไม่เกี่ยว อ่ะ นี่นะเบาะเบาะดูดีพี่ตี้เบาะได้กำมะหยี่บวกกับหนังที่เป็นหนังสังเคราะห์
มีเบรกมือไฟฟ้าให้
มีเบรกมือไฟฟ้าให้แต่ manual นะจ๊ะ นี่เบาะสูงต่ำ
โห ราคานี้เบาะไฟฟ้าไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับ อ่านี่เราบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่คาดหวังว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยเน้นอะไร
ใช่ หน้าจอบ้านเราอาจจะไม่ได้แบบนี้
วัสดุ หน้าจอไม่น่าใช่นะครับ
ไม่ไม่น่าได้
วัสดุอุปกรณ์เนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้หรูหราเลยนะเนี่ยพวกแป้นพวกเนี้ยเนี่ยพลาสติกพวกนี้เป็นแบบ basic เลยเป็นแบบธรรมดาเห็นนะเกียร์เกียร์จะคล้ายๆกับ Swift
สวิฟตัวปัจจุบันเราเลยเนี่ยแหละ
นะครับเกียร์คล้ายๆกับ Swift นะครับเป็น ซี วี ที นะอันนี้แต่มีโหมด manual มาด้วย
มี paddle shift
มีโหมดอะไรจะบอกเลยพอมีโหมด manual มาเฮ้ยเฮ้ย
แต่บ้านเราไม่น่าจะได้
บ้านเราเป็นไม่น่ามีนะ Paddle Shift ตัวนี้นะครับ ตัวแผงนี้นะพวงมาลัย multifunction เนี่ยเป็นแบบบ้านเรา อันนี้แต่นี่เป็น Adaptive Cruise นะพี่ตี้
และมี Head Up Display ด้วยคันเนี้ย
มี Head Up ด้วย
ใช่
บ้านเราไม่มีตัดเลยผมเชื่อว่าไม่มา
ไม่ ไม่ได้แน่นอน
แต่ไม่แน่ใจนะเขาอาจจะแบบเอ้ยกินดีหมีมาเออสู้ได้
อ่า ใจดีใส่มาให้
อันนี้ Adaptive Cruise Control มีให้นะครับ มี Head Up ให้มีหน้าจอ ซึ่งหน้าจอนี้ผมไม่เชื่อว่าได้
คิดว่าไม่ได้อยู่แล้ว
นะ นะ หน้าจอนี้แต่สวยนะ
Air Auto มีให้
Air Auto ให้แล้วดูนี่ แอร์ปรับพัดลมตรงนี้ อันเนี้ยหน้านี้อาจจะได้นะครับ แผงนี้น่าจะได้บ้านเรา ที่วางแก้วน้ำสองแก้วมี wireless charge ให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี อยู่นี่นะ Power Outlet อยู่นี่นะครับ
บังแดดมีกระจกให้ไหม
เดี๋ยวขอเข้าไปนั่งหน่อย
อ่า บังแดดสเปคญี่ปุ่นมีกระจกให้น่าจะมีให้ทั้งสองฝั่งบังแดดเป็นวัสดุแข็ง
เออ เป็นวัสดุแข็ง
แต่ว่าบ้านเราวัสดุอาจจะเป็นนุ่ม
บ้านเราอะตัวนี้มันกัก
ใช่
นะครับ
วัสดุแข็งมันนี้ดีมากอุ้ยมีไฟ
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
้ ย
ไม่คิดเลวเว้ยเฮ้ย
บ้านเราได้เปล่าไม่รู้นะ
บ้านเราได้ว่าไม่รู้ แต่นี่นะฮะ เป็นไฟเป็นหลอดนะ ไฟไส้นะ อันนี้ไม่ต้องคาดหวังนะครับ
ฮะ
แต่ตรงนี้มี เอส โอ เอส นะครับ แต่บ้านเราไม่มีแน่นะ
แล้วก็เท้าแขนสไลด์ได้ที่เปเตอร์สไลด์ให้ดูไม่เยอะข้างหลัง
นี่เท้าแขนสไลด์ได้บ้านเราตัดแน่นอน
อ่าเห็นไหม แต่ถ้าสไลด์ให้พอดีเลยนะ
โห นี่เป๊ะ
เออถ้าสไลด์ไม่ได้ไม่ถึงเลย
บ้านเราน่าจะ เนี่ย พอพอเนี่ย
ไม่ถึง
แขนหายเลย เนี่ย แต่ถ้าเนี่ยพอดีเลย
เป๊ะเลยใช่
นะครับ มีนี่ auto start stop มี lane depart นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดู
โอ้
นี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมา
ชัดด้วยนะ
ใช้ได้ว่ะ แต่วัสดุตรงเนี้ยต้องทำใจกันเลยนะ เนี่ยนะ คอนโซลเนี่ยพี่ตี้
ครับ
เนี่ยคอนโซลนี้กันเนี่ย
ตรงนี้ก็เนี่ยแข็ง
ตรงนี้เป็นแข็งนะ แต่ทำมาให้เหมือนกับเป็น soft แต่แม่งดูดีมาก
แต่แข็งหมดทั้งกัน
เออ คือ ดูรู้เลยว่าราคาเนี่ยไม่ได้เป็นรถที่ราคาแพงนะครับ
ครับ
เป็นรถที่ราคาใช้ได้ แน่นอน
อืม
บ้านเราด้วยการใช้สิทธิ์ อาฟต้า เนี่ยจากอินเดียมาอินโดนะครับ อันนี้เขามีกติการะหว่างกัน และจากอินโดมาเราเนี่ยเราเสียภาษีน้อยอยู่แล้ว
ครับ
นี่คือทางออกของ Suzuki และเนี่ยคือเจ้าตัว FRONX นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายดิพี่ตี้
ไป
เออไปดูด้านท้ายดีกว่า แต่นั่งดีนะท่านผู้ชม โหนี่เรามาเจอตัวนี้นะครับ
วิธีเปิดท้าย
เฮ้ยดูไฟท้ายไฟท้ายก่อน
ไฟท้ายยาว
เฮ้ยดู
สวย อันนี้สวย
เฮ้ย
FRONX ไฮบริด
โอ้โห แต่เขาเขากล้าใช้คำว่าไฮบริดด้วย
เป็นสวิตช์ไฟฟ้า
อ๋อ เป็นสวิตช์ไฟฟ้าโอเค
อ่าสวิตช์ไฟฟ้าใช่
ไม่ได้แบบแก๊กๆอ่านี่เขาบอกให้ระวังหน่อยนะครับ
ใช่
ปิดเปิด
ฮะ
นี่ พื้นที่เก็บสัมภาระ
มีที่บังสัมภาระให้
นี่ ไม่ได้ใหญ่ แต่พอใช้งานได้ อ่ะ ถ้าคุณจะเทียบเนี่ย คุณก็ต้องเทียบกับพวก Yaris Cross แต่ Yaris Cross ใหญ่กว่า
อืม ใหญ่กว่าเยอะ
แต่ว่าราคงราคาอยู่ในเกรดนั้น
ใช่ ไหนดูซิ
นะครับ
อ๋อเฮ้ยมี
เฮ้ยมีหลุมด้วยปรับระดับได้
อีกเลเวลนึง อ่าเป็นสองชั้น
มีหลุมแล้วก็ปรับชั้นลงไปได้ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บของนี่อย่างเงี้ย
แล้วข้างใต้ก็มี
อย่างอะไร
อ่า ยางอะไหล่ใช่เป็นชุดป่ายาง
อ๋อแต่นี่ให้เป็นชุดป่ายางมา
ป่ายางมา ใช่ นะฮะ
ตัวเนี้ยพี่ตี้ผมบอกเลยนะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบรถในกลุ่มนี้ รถเล็กๆแบบนี้
อ่า
นะครับ ถ้าเข้ามาบ้านเรา
ที่มันมาได้นะ
ผมว่าขายได้เนี่ยท่านผู้ชม
ใช่
คืออย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ บอกคำนี้ไว้ก่อนเลยว่าอย่าคาดหวังเยอะ แต่ว่าด้วยดีไซน์มันได้ ด้วยราคา ด้วยทิศทางการทำตลาดของเขาอะผมว่าไปได้ แล้วเนี่ยดูดิ
ตีว่ามันมันมันเหนือกว่าสวิฟอีกแก๊กนึงอะ
ใช่
นะ
ดูมีอะไรมากกว่า เพราะ Swift เนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เดิมๆ
ใช่
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิม
ไม่ว้าว ใช่ อันนี้อันนี้ดีไซน์ใหม่เลย
นะครับตัวเนี้ย เครื่อง พันห้าร้อย ตัว Mild Hybrid ตัวใหม่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น
ฮะ
Mild Hybrid ตัวใหม่นะ
ครับ
ผมคาดว่าเท่าที่ผมทราบ เท่าที่ผมเช็คมาราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าๆ
ก็โอเคถ้า
ตัวเนี้ยเจ็ดแสนกว่าๆนะแต่ในวันนี้ต้องยอมรับว่าการแข่งขันมันดุ
rate นี้นะใช่ rate นี้
เจอรถไฟฟ้าเข้าไปในราคานี้
ที่ถูกกว่า option เยอะกว่านี้
ถูกนะครับ
ดูวัสดุดูดีกว่านี้
ตัวเนี้ย เจ็ดแสนกว่าในวันนี้ห้าแสนกว่าเราเจอกับดอลฟินแล้วถูกไหม
ดอลฟิน ซึ่งมันล้ำกว่านี้
เขาก็เขาก็เขาก็มาดุจริง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ใช่
เจ้าตัว Suzuki เนี่ยช่วงล่างทนแน่นอน มันพิสูจน์ด้วยตัวมันเองมาอยู่แล้ว
ศูนย์ service ก็เยอะ
ก็เยอะกว่า
ใช่
นะครับ ความเป็นไฮบริดถึงแม้ว่าจะเป็น Mild Hybrid เนี่ย แต่ว่ามันก็ลดจุดอ่อนในเรื่องของการชาร์จ การเสียเวลาชาร์จการอะไรได้เนี่ยท่านผู้ชมดูไหวไหมอ่ะพี่ตี้ว่าได้ไหม
ตีว่าไปแต่งขึ้นอยู่
เออ
เออ
เนี่ยดู ผมว่าได้
ใส่ลงใส่ล้อเปลี่ยนโช้คหน่อยที่ว่าได้นะ
ได้อยู่นะครับ
แล้วสีแบบเจ็บๆหน่อยนะ เออ ที่ว่าได้
คือไม่ขี้เหร่นะครับ
ใช่
อันนี้คืออนาคตของ Suzuki ในบ้านเรามาดูด้านหน้าเลย Suzuki FRONX นะครับ ดูเนี่ยนะ เนี่ยไปได้เลยหน้าตาแบบนี้ โอเค ไม่รู้นะ ผมชอบ นี่ครับอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Fronx นะครับ ที่เราเห็นกันก็คือไฟหน้านี้นะ นี่เป็น daytime running นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ จะอยู่ในกรอบนี้ เจ้าดวงนี้เจ้าพวงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งระบบ ส่วนไฟหน้าจะมาอยู่ด้านล่าง นะครับไฟหน้านี่อันนี้คือไฟต่ำอันนี้คือไฟสูงสามดวงนี้นะครับโอ้สวยนะสวยนะบ้านเราก็น่าจะได้ในออปชั่นแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดอื่นๆของเจ้า FRONX กันแต่นี่ไฟหน้าโคตรเท่เลยอ่ะแบบนี้เฉียบผมชอบรถไซส์นี้
ใช่
มันพอดีพอดีนะครับแล้วมันก็ออกจะทนทนหน่อย
ก็ใช้งานได้จริง
อีโคคาร์
สูงนิดๆลุยน้ำท่วมได้อ่าใช่ประมาณนี้เหมาะกับประเทศไทยเลย
ใช่ใช่ถูกต้องเลยเนี่ย มันเป็นอีโคคาร์ที่ลุยได้นะครับและผมเชื่อในความเป็น
ใช่ฮะ
Suzuki ผมว่า Suzuki การที่จะตัดสินใจเอารถอะไรเข้ามาบ้านเราอ่ะเขาศึกษาแล้ว
ใช่
ว่ารถคันไหนได้หรือไม่ได้นะครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไปตัวนี้อนาคต Suzuki Suzuki FRONX ครับกลางปีเจอกัน เจ็ดแสน กว่าบาทนี้คุณเห็นแน่นอนเครื่อง
อยากลองขับด้วยว่าช่วงล่างจะเจ๋งแค่ไหนเพราะว่าปกติ
ถูกต้อง
Suzuki ถึงจะเป็นไซส์เล็ก Celerio Swift
เฮ้ย มันขับดีนะ
Ciaz ช่วงล่างดีหมดเลย
เซเลนี่ดีผมไม่ชอบเซียสเซียสมันโยนไปหน่อย
ดีมาก อ่า
อ่าแต่เซเลเนี่ยผมโคตร love เลยว้าวเลย
ว้าวเลยว้าวเลยใช่
นะครับแล้วเนี่ยรถแบบนี้
ต้องรอดู
รอดูครับ
ครับ
เราได้ขับแน่กลางปีนี้ เจ็ดแสนกว่าบาทเราคาดไว้ว่าอย่างนั้นครับเซเลเอ้ยไม่ใช่เซเลริโอแล้ว
FRONX
FRONX ครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยว
สเปคเป็นยังไงรอชม อ่า
ขอลาไปในตอนนี้กับเจ้า FRONX นี่แหละครับขอบคุณพี่ตี้แต่พี่ตี้ยังอยู่กับเราอีกแปดห่อ
ครับขอบคุณพี่เต้ยครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ